แล้วก็จะเตรียมตัวไปเปิดงานนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มครับ
ส่วนที่หาหมองโลกได้ คะแนนครับ 5-0 เสียง ผลปรากฏว่า สีแดงเป็นผู้ชนะนะครับ นี่ว่ากรรมการภายนอกได้เลย